ดูดแล้วนึง อุ้ยอุ้ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับพามาลุ่นป่าอยู่คิริมา Sukhothai พี่น้องหลังจากหายหน้าหายตาไปเป็นเดือนกว่าพี่น้อง ตั้งแต่มือกล้องเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอหายผมก็มาเจ็บขอมือต่อพี่น้อง ก็เริ่มก็หายแล้วพี่น้องมาลุ้นกันต่อเดี๋ยวพาไปลุ้นปลาครับให้มันบกกลับมาอีกอะ คือสิลุ้นกันย่าๆพี่น้อง ก็ถามมันเข้ามาหลายครับว่าแถวบ้านน้ำท่วมบ่พี่น้อง ครับก็ขอบคุณทุกคนครับผมขอบคุณหลายๆครับผมที่ทักไลน์ทักแชท ครับโทรมาสอบถามครับผมว่าน้ำท่วมว่าเป็นห่วงเป็นใยครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับผมตอนนี้ยังไม่ท่วมครับณตอนนี้ครับผม แต่ว่าน้ำจากกำแพงเริ่มมาเรื่อยๆเลยพี่น้อง ครับไปเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันพี่น้องครับเป้าหมายเขาอยู่หมองนี้พี่น้องมาเนี่ยน้ำโอ้ยคุณคักขนาดครับ เป็นยังไงพี่น้องบานแรกแหกหมานบ่ มีเท่าไหร่
นั่นตัวหนึ่ง
โอ้เด็ดตัวหนึ่งพี่น้อง อ่ะตัวแรกครับมันหมานมันหมาน
น้ำแรงอะ
อืมแต่มันแห้งพี่น้องเอ้ย ตายอย่างไร
ดึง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 แล้วโอ้โหย ปลาอีนี่ล่ะ <laughs> ตัวดำปื้อเลย ปลากดดำ
โอ้ยปลา ปลากระแยงพี่น้องเอ้ย ปลากดดำ
โอ้ยมันติดขีบ จับไปเถอะ ติดไปแล้ว <laughs> เอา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 พันแล้ว
เออ หันไปพี่น้อง
ไม่นานเลย ไม่เอากระม่องมาด้วยเนาะ
อืม
ลืมอะ ลืมกระม่อง
หยุดไปโดนแล้วพี่น้องเลยมัน
เก๋ๆกังๆเบาๆระวัง
อึ๊บ
เออเวียง
กดสามพี่น้องเลยนี่มันไปเนี่ย
เวียงไปไกลๆ
น้ำก็แห้งขึ้นจากปากกระแยงครับผม
น้ำมันแรงขึ้นกว่าเดิมเนี่ย
อืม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  อืมอืม
อันน่ะ
ปลาปลาอ่าพี่น้อง
เอ้า ล่วงเลย
ไปเลย
ตัวเบลอเลยอะ ดินจะรู้ไปได้อยู่
บ่พออีหลีบ่หัวแข็ง <laughs> ตึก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 
นั่น เกตที
ตึกตึกตึกแต่ทุ่มเลย
เนี่ยโค้งเป็น ปุ่ม
โอ้ยน้ำแห้งคักเลย
อุ้ยปลาอะไร
โอ้ย
โอ้ยปลาบู <laughs> เอ้ย คิดว่าไอตัวงับเลย
ตัวบูพี่น้อง ตัวใหญ่งับอยู่พุ่นนะบางหัน
อืมคิดว่าตัวนั้นมาเขายอ
ปะบูปะบู
ปลานำโชคมา
มันก็โดนๆมาเทื่อพี่น้อง รุ่นปลากระแยงเอาครับ
โอ้ยแบบใหญ่
อืม ไอ้แปดใหญ่ครับผม ไปคลองใดมันก็มีแต่คนอยู่กับพี่น้องตอนนี้เต็มมาหมด
อืม
เป็นอยู่ว่าเฮาจะไปทางไหนเท่านั้นล่ะครับ
เลือกเอาลวด
เดี๋ยวก็โลดครับมื้อเช้าอะแถวบ้านไปเอาก็โทรมาหาแต่เช้าพี่น้อง พอดีว่าสิไปยกหม้องหาที่แรกไปฮอดแล้วน้ำมันของไปแอวมันกระเทียงมันท่วมนะครับ ก็เลยกลับมาพี่ เราได้ไปกระแยงไป สองสามโลพี่น้องแต่เช้า ของไปแอว
สามโลได้แล้วมั้ง
อืม สามโลได้ครับ ก็เลยว่าย้ายเข้ามาเบิ่งหม้องนี้ครับหม้องที่มันติดดีๆครับหม้องก่อนที่น้ำมันมาพี่น้อง เป็นไงบุมื้อนี้คือสิเงียบๆบุนี่
อืมคือเงียบแท้ดู สีหน้ามันตาติดดีอยู่เลย
อืม หายไปอีกแล้ว ปลาแยงตัวใหญ่อยู่น้องแต่มันหันบ่ค่อยมาดูครับ
แลนขนาดนี้ โอ้มาแล้ว
อื้อฮือ
โอ้ยสองตัวเลยอ้วนปุกลูก
ต้องจอบออกพี่น้องคุณปลามาเป็นริ้วเป็นริ้วครับพี่น้อง
อืม
แต่มันอยู่พุ่น
อยู่กลางไหม
ปลายย่ออยู่กลางครับ มาอีกบ่ ติงบ่ติง
ดุบมาแล้ว
ติงบ่ติง มาพี่น้อง ปลากุมครับ หัวแข็งบ่มากปลากุมมายังดี
ดีกว่าไม่มาเลย
อืม โอ้น้ำสิแห้งใช่ไหม ปลาเอ้ยเกือบ
อุ้ยโดดแล้วอุ้ยเกือบ ไม่ปลาขยง
เดี๋ยวมาแห้งแห้งพี่น้องน้ำ
มันมาเป็นลูกๆเวลามันม้วนมา มันมาเป็นทีที
มาเรื่อยๆคุ้ม หึมจักฝูงไงเด้อ ฮึบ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 ฮ้ึบ
โอ สองตัว
มาผัดป่ามานำบ่ มาบ่มา ติงบ่ติง ยุบยุบยุบ
โอ้โห
เอาพี่น้องยังเสียเพราะมีแห้งยกอีพี่น้องไง ใครก็ตอนแรกอยู่
ตอนแรกเงียบเงียบ
ตอนแรกเงียบกันนานครับ ไปทางอื่นเลยตอนแรกที่ในใจ
ว่าจะชวนเก็บยอแล้วได้ล่ะ
น่ะมันมาหลายมันข้อมันหลายพี่น้องจะยกข้องไหนเนี่ย
ตรงตรงนั้นก็เหมือนจะติดตรงนี้ก็เหมือนจะติดแล้วทีนี้
มองหันกระติดมองนี่กระติดครับ มองนี้มันดีอย่างคือมันโฮม แดดมันบ่ฮ้อนครับมันเป็นช่วงบ่ายสิแดดครับแดดมันส่องเข้าหน้าช่วงนี้มันก็ยังมีโฮมอยู่ค่าอยู่อย่างอยู่ ตัวสองตัวก็อยู่ได้ ติงบ่ติง ก็บ่มีแล้วรอบนี้
นั่นมี
นี่
<laughs>
ตัวนี้ใส่สามเส้นก็ได้
อย่าเลยสองเส้นครึ่งอยู่แล้ว สามเส้นปลาอื่นไม่ได้เลย
ไปแง่งรุด
ปลากระแยงหรู หึมสักทีดิ
ตัวเดียวยังดีปลาอย่างพี่น้องปลาอีหยัง
โอ้โห
โอ้โห โอ้มันเกี่ยวคักเลย
เอ้ารู้เลย
ดูไปเลยตัวมันน้อย บกล้ากำ ปากอย่างเงี้ย
ทิมมือ
โอ้สามตัว
ปวดคักเลยแล้ว สามตัวมีแต่ตัวใหญ่
ไม่บ่ ยุบแล้วพี่น้อง มีบ่ไปแล้วไปแล้ว
นั่นโดนแล้ว
ยุบแล้วยุบแล้วโอ
นี่ปลาขยงโอ้ยตัวเบลอเลย
้ ปลาแง่ปลาสอยมันเป็นซ้ำกันเลยครับ หาหมองร่มบ่
อืม
หลอกกันหากันมองพี่น้องเลย
หมองเจ้าของทำไว้กันลงบันไดที่ละน้ำมันแรง
มัน แตกสวดๆซัวเพิ่นได้ไหม
อุ้ย
ฮึบโอ้ตีแห้งเนาะ
อุ้ยอุ้ยปลาตะเพียนปลาตะเพียน ระวังนะ
ตะเพียนตัวแรกครับ
<laughs> ยุงนอกด้วยนั่นน่ะ ติดบ้างไม่ติดบ้างจ้ะ
เออ
จ้าเห็นเขาเข้าไปข้างในกันนะไปดูนะ
ครับ
โอ้ปลาอะไรอ่ะ
ไประบบ มีหมูบ่
ดึงแล้ว
ยุบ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 
ดุย โอ้ ตัวไหม
อ่า
นู่นบ้วนไม้แก้วนู่น
ฮะ
บ้วนหมาเบลอเลย
บ่ทันแล้ว
พอท่านดอก บ้วนมาบุยเบลอเลยอะ
ติงบ่ติง
อืมมาแล้ว
ทันบ่หมุนหมุนมาเนาะ
ท่านดอก อืมบ้วนไม้กันอะ
ปลากันมาน้ำเนี่ย
เริ่มมาแล้วเนี่ย มาเป็นฝูงสิ
ปลาแง่ไปทางไหนล่ะหายไปแล้วบ่เอ้ย
อุ้ยโดดไปแล้ว
เหลืออยู่เหลืออยู่
โอ้ปลาอะไรอะ ปลาคุยลาม ตัวเบลอเลย
ปลาคุยล่าง
ไอ้หัวแข็งกว่าที่โดดไปนะ
อืมหอยแข็งหรือปลากลุ่มบ่เนี่ย
จัก ตัวใหญ่อยู่ด้วย
ไปสังเกตบางทีในย่อมันปิงๆนะนึกว่าจะมีหลายตัว ตัวเดียวนี่บ่
ถึง
ตัวเดียว สามตัวพี่น้องเริ่มเห็นปลาปล่อยหัวแข็งแล้ว
โอ้โห เขามาตัดไม้ เสียงตัดไม้ อุ้ยโดดแล้วอุ้ย อยู่บ่อยู่บ่ เกือบ
โอ้ปลากันแย่พี่น้องเลย เดี๋ยวไปกันมาเป็นโลเหรอพี่น้องปลากันแย่ ตัวตัวใหญ่ฮะ
อุ้ยโดดไปแล้วหนึ่งตัว มด <laughs> ตัวใหญ่มาตัวเดียวไปซ้ำ
เหลือหมูตัวหนึ่ง
อืม ทิ้งหมูตัวน้อยไว้
จักคือจอบดักปากกระแง่งพี่น้องตัวนี้ ตัวมันใหญ่ครับเดี๋ยว
ปลาขยง ตัวมันโตดี
ต้องไปเบิ่งตอนสรุปผลปลาพี่น้องมีตัวใหญ่ครับไปแง่งโคครับไปแกงไปชูชีอะไรนะ
โอโม
ก็อะไรครับ หาปลาตื้นครับ โอ้ตัวปลา หัวแข็งมันขึ้นแป๊บเดียวพี่น้องหัวแข็ง ขึ้นประมาณนี้ครับ แต่ไม่ได้คลิปแล้วเพราะหัวแข็งมันขึ้น
ฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
ไก่
<laughs> นี่หนึ่งตัวสองตัว
บ่ได้ยินนะพี่น้องเสียงดัง
เสียงมันดัง หนูของเราก็ติดดีอยู่ดิ ฟัง โอ้
ไปง่ายหายพี่น้องเลย
ปลาขยงหายไปเลยวะ
เอา อุ้ยไปเถอะ ตึกว่าตึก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 กันเงี้ยกันเงี้ยกันเงี้ย หัวแข็งครับ
ขยงหายไปเลยอ่ะ อย่าหายไปเด้อกลับมาก่อน
โดด โดดไหม โดดไหม
เดินโดนแล้ว <laughs> นั่นปลาขยงมาแล้ว
โดดไหม โดดโดดโดด บ่บางหมู่บ้านเลยพี่น้องไปกันเงี้ย
อืม
โหอือเลยครับตอนนี้ มันจุดไปโดนแล้วพี่น้อง
<laughs> หยุดไปตั้งนานเลย
จุดไปโดนแล้วมันยกไป เบิดแห้งครับ มันทึกบกล้างัดแห้งพี่น้องยันคอขึ้นเนี่ย
ค่อยๆยก ถึง นั่นปลาขยง
อืม เกี่ยวปุ๊บเลย
หึ ยังกะ
เกี่ยวเงียงมันน่ะนะ
อืม ถ้ามันเข้าร่องได้ปุ๊บมันไม่ไปไหนแล้ว
มันต้องเอ็นยิบหาครับปลากระแยง มันก็สิเนืดๆย่ำยก
โอ้บวนอยู่ในยอเลยทันวะ
ทันบ่
ทันวะ <laughs> ปั๊บอยู่ในยอแล้วดิ
ตัวมันใหญ่พี่น้อง มันอาจจะบ่ได้มาเป็นฝูงอะนะแต่มันมาเรื่อยๆบางทีก็หายไปติดอีก ตอนนี้ก็ทั้งคลองพี่น้องเต็มทั้งคลองเลย แต่ศอกทำงานบ่
ตึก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 
ตึกแล้วครับตึกแล้วปลากระแงมาบ่ปลากระแง โอ้ย
มาด้วย
มาเด้อไปเดี๋ยวปลากระแงไปแกงพี่น้องเลย มันเกี่ยวนี่แหละพี่น้อง มันตัวน้อยนี่มันมันใส่สองเส้นเห็นแกะยาก
ทีด้วย
เออ
เอามาทีละเส้นกันเลยค่ะ ดึกแล้วดึกแล้วอุ้ย
โอ้ยมันเป็นป่าใหญ่พี่น้องเลย
ดินแซ่หู
มันก็ตัวใหญ่อยู่ละ
<laughs> ดินยังกับปลาแบบว่าปลานั่นน่ะไหม พวกปลาเข้ามายัง โอ้ยต่อตึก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  สั่นสะเทือนไปทั้งอันเลย
นี่จะหลุดนี่นะพี่น้อง
อืมปลากา
เออ ไปไปไป
จะมาเอามากิน แถวนี้เขาไม่นิยมกิน
มันตัวน้อยก็เขาจะบ่กินกันนะพี่น้องวานตัวใหญ่เป็นโลไปยังกินกันอยู่ครับ
ใช่
เนื้อมันแซ่บดีแล้วปลากาเป็นลาบ ปลา ปลาเห็ดไปเฮ็ดปลาเห็ด
อืม แต่รุ่นนี้เขาไม่ค่อยกินกัน
ตัวมันน้อย
เอามันหน่อย
บางคนว่าเห็นผมว่าปล่อยปลาอย่างนะพอปลาไอ้ปลาอีกาพี่น้อง
ดูดแล้วนึง
อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ย
ไม่ก็ไม่ก็มาสิบางทีก็หายไปอะ
อืม มามาหายหาย
โดดโดด
ตึกแล้ว
ดึกแล้ว
นี่ปลาขยงอีตึกนี่ปลาขยง อย่าขยาวเสียวมือ
ตัวน้อยมันจะเกี่ยวนะมือ เขา เขาเหงือกมันนะพี่น้อง
ปลาขยง ความหวังหมู่บ้าน <laughs> ความหวังหมู่บ้านแหละปลาขยง
อุ่นใจแล้วพี่น้องเลยเป็นโล่ละ
เกินโลแล้วมั้ง ตัวมันโตอ่ะ
เดี๋ยวยังค่อยเบิ่งกัน
ค่อยไปเลือกเอา น่าจะเกินโลละ
คนละราคานะครับปากกาแยง
ขายรวมไม่ได้
พลิกละ เมิดแห้งสิเว้า <laughs> เบิดคำสิเว้าพี่เมื่อย
หยุดไปนานไปนี้แหละ
เอาผมผลงานวันนี้พี่น้องปลาตัวงามครับต้องฝากครับพี่น้องมาพอดีมาส่งย่อส่งอย่างมาดีมันโทรมาเอาย่อนะครับผมก็ต้องฝากกลับมาปลาก็ ติดดีพี่น้องนี่ของแซ่บครับผม สองโลกลัวอยู่พี่น้องเออตัวไง
ระวังมือ
เนี่ยบ่ได้ หักเงียงพี่น้อง <laughs> อันนี้ขายไปสองโลแล้วครับมันนาเป็นเอาไปว่า นี่ครับผม เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าพี่น้องยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้โชคดีทุกผู้ทุกคนครับผม